มาเริ่มข่าวของทีมยูเวนตุสกันเลยนะครับผม ม้าลายซื้อขาดมอยเซ่คีนคืนจากทอฟฟี่ 28 ล้าน ยูเวนตุสนะครับได้เซ็นสัญญากับมอยเซ่คีนนะครับกองหน้าจากเอเวอร์ตันกลับมาร่วมทีมแบบถาวรนะครับด้วยราคา 28 ล้านยูโรนะครับหรือราวๆ 25 ล้านปอนด์นะครับมอยเซ่คีนเนี่ยย้ายมายืมตัวกับยูเวนตุส 2 ฤดูกาลนะครับด้วยมูลค่า 7 ล้านยูโรนะครับหรือมูลค่าอยู่ที่ 6.2 ล้านปอนด์ครับในช่วงซัมเมอร์ 2064 นะครับผมและดีลดังกล่าวเนี่ยก็สามารถบังคับซื้อขายหากเป็นไปตามรายละเอียดที่ได้ตกลงไว้กับทางเอเวอร์ตันนะครับโดยเงื่อนไขดังกล่าวเนี่ยถูกเปิดใช้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับโดยที่ยูเวนตุสเนี่ยจะต้องจ่ายให้กับเอเวอร์ตันตามสัญญาที่ตกลงกันไว้นะครับบวกกับ add-on อีก 3 ล้านยูโรหรือประมาณ 2.7 ล้านปอนด์นะครับมอยเซอร์คีนเนี่ยต้องดิ้นรนเพื่อสร้าง Impact ก่อนที่จะย้ายไปเอเวอร์ตันครับด้วยค่าตัว 24 ล้านปอนด์ในปี 2019 นะครับแล้วถูกปล่อยตัวยืมให้กับปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 นะครับโดยที่เขายิงได้ทั้งหมด 18 ประตูจากการลงเล่นทั้งหมด 40 นัดในทุกรายการนะครับโดยหัวหอกทีมชาติอิตาลีเนี่ยทำไปแล้ว 5 ประตูนะครับจากการลงเล่น 23 นัดในศึกกัลโช่เซเรียเอในฤดูกาลนี้นะครับแต่เขาเนี่ยก็พลาดโดนใบแดงในเกมล่าสุดนะครับในการไปบุกไปพ่าย AS โรม่า 1-0 ครับโดยตอนนี้ยูเวนตุสเนี่ยรั้งอันดับ 7 ของตารางในศึกฟุตบอลกัลโช่เซเรียเออยู่ณปัจจุบันนะครับเนื่องจากพวกเขาเนี่ยเพิ่งโดนตัด 15 คะแนนนะครับเนื่องจากทำการผิดกฎนะครับผม
เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารฟุตบอลรอบวันที่ผ่านมานะครับรบกวนเพื่อนๆทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เพจฟุตบอล News ด้วยนะครับขอบคุณครับ